สรุปสรุปค่ะพี่อุ๊ดขออนุญาตสรุปสั้นๆเชิญค่ะ
สั้น สั้นๆเลยนะครับ ก็คือเมื่อกี้นี่โจทย์คือ
จ้ะ
CPN พวกหุ้นค้าปลีกอะไรขึ้น
จ้ะ อืม
CPN จริงๆ ผมว่าประเด็นมันมาจากเรื่องของดุสิตนั่นแหละแต่รู้ว่า CPN ลงทุนในดุสิตก็เยอะเหมือนกันนะ ถือหุ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จัดเป็นหุ้นที่ปันผลดีด้วยนะครับ ตัวนี้มันเนี่ย CPN ราคาขึ้นเนี่ยก็น่าจะด้วยเหตุผลตรงนี้ แล้วเขาจะเดี๋ยวจะมีเปิดพวกสาขากระบี่ด้วย เห็นว่าตอนนี้ CPN กับ ซี อาร์ ซี เนี่ยขึ้นไล่กันมาเลย นะครับ ก็ CPN ราคาจะดีกว่า ซี อาร์ ซี ว่า ซี อาร์ ซี นั้นเนี่ยมันมันเหมือนกับเป็นแค่ห้างอย่างเดียวนะครับ ส่วนเรื่องของ global อ่า Home Pro พวกนั้นเนี่ย กับหุ้นค้าปลีกบางตัวผมเข้าใจว่าเกิดจากการที่เขาไปเก็งกันว่าเดี๋ยวเดี๋ยวภูมิใจไทยมา แล้วจะมีการออกมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายนะครับ อย่าลืมว่าอย่าง global ขึ้นเยอะเพราะว่า global ต้องต้องยอมรับว่าเขาเป็นวัสดุก่อสร้างที่ว่าเด็กบ้านนอกอ่ะคือเป็นคนเป็นหนึ่งในหนึ่งในสามสี่อันโฮมโปรยังอยู่ในกรุงเทพใช่ไหมเป็นหลัก ดูโฮมก็ไม่ได้เท่าไหร่ แต่ว่า global นี่ต่างจังหวัดเป็นหลักเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ในการเอากระแสนี้มาเล่นกัน นะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้นครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ อย่างที่เรียนเมื่อกี้ในช่วงก่อนหน้านี้บอกว่าต้องใช้ความระมัดระวังกันนิดหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดมีมีการยุบสภาจริงๆเนี่ย หรือเรื่องรัฐบาลไม่ได้เนี่ย หรือไม่ใช่ไม่ใช่ภูมิใจไทยเนี่ย หุ้นในกลุ่มที่ขึ้นวันนี้อย่างรับเหมาก่อสร้างอย่างอย่างตัวโฮมโปรโกลบอลพวกเนี้ยมันอาจจะไม่มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดก็ได้นะครับ จะเป็นอย่างนั้นครับ
เป็นแค่ sentiment เบาๆเบาๆนะหรือกราฟเทคนิคเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ เป็นการเอ่อแล้วก็เป็นการเก็งกันนะฮะตั้งแต่วันศุกร์แหละนะครับ
กราฟเทคนิค อืมอืมอืมใช่
ก็เตือนเตือนกันนิดนึง <laughs> นะครับ โอเค
<laughs>
ได้ครับ
เอาไปเลยขอบคุณค่ะพี่อุ๊ดขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่าสั้นๆนะฮะสำหรับขาทางด้านหุ้นค้าปลีกนะฮะก็เป็น sentiment ภายในประเทศนั่นเองนะฮะทุนอ่ะ ก็ขยับขยับขึ้นมาบ้างส่วนค้าปลีก CPN เขาก็จะไปเปิดอ่าโรงแรมที่ที่ไหนภาคใต้แล้วก็จะเปิดโรงแรมเซ็นทรัลพาร์คที่กรุงเทพอ่ะ เออไม่ใช่โรงแรมค่ะลงทุนห้างห้างเซ็นทรัลพาร์คที่กรุงเทพนั่นเอง